ค่ะวันนี้นัตตี้มากับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะทำไมถึงมีรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มารีวิวให้ได้รับชมกันนะคะ หลายๆคลิปเลย เพราะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดตอนนี้ค่ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นดีๆด้วย ลูกค้าท่านใดอยากทราบแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ทักหานัตตี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่างนี้นะ เลือกติดต่อหานัตตี้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยกหูโทรศัพท์โทรหาแบบเร่งด่วนนะ หรือว่าทิ้งข้อความไว้ในช่องทางไลน์ก็ได้นะคะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะพามาดูค่ะว่าคันนี้ได้ทำการตกแต่งอะไรไปบ้าง แต่นะคะ สายแต่งรถที่ชอบสไตล์การแต่งแบบโหดแกร่งและดุดัน ต้องดูคันนี้เลยค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ทางด้านหน้าที่เห็นเลยชุดแต่ง กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าทรงแลนดอนนะ แต่แปลกตาใช่ไหมคะ แปลกตาตรงตัวฟอนต์ค่ะ ปกติกระจังหน้าแลนดอน ฟอนต์ฟอร์ดเขาจะเป็นสติกเกอร์ติดค่าสีนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินกับสีส้ม แต่คันนี้ลูกค้าให้เอาค่ะคำว่าฟอนต์ฟอร์ดตัวใหญ่ๆตรงนี้ค่ะ ไปทำสีให้เป็นสีดำเงาตัดด้วยขอบสีแดง เพื่อทำให้ทางด้านหน้าของตัวรถลูกค้าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวสีลูกค้าไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเอาแบบคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกสีได้บอกนัตตี้ได้เลยว่าอยากได้สีแบบไหนนะ กระจังหน้าเขาจะมาด้วยงานสีดำเงาค่ะ และมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ สามจุด คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวค่ะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งให้เลือกจะเป็นสีส้มออกเหลืองนะคะ กระจังหน้าแลนดอนจุดเด่นเขานะคะ จะมีเป็นไฟค่ะ แอล อี ดี รูปตัว C อยู่ทางด้านข้างให้ทั้งสองฝั่งสวยๆมาให้แบบนี้เลย ทางด้านบนค่ะ อะคริลิก Ranger ตัวนูนก็ยัง เป็นสีแดงนะคะ ลูกค้าคันนี้ชอบรถสีเทาดำแล้วก็ให้ตัดด้วยสีแดงเพื่อให้ตัวรถมันดูเด่นเนาะ ทางด้านบนค่ะ สกู๊ปทรงฟิตค่ะทำสีนะคะเป็นสามสีเลย สีเดียวกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำสีตัวงานนะคะจะเป็นสีดำด้านและตัดด้วยสีแดงโดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูชุดแต่งเหล็ก อันแรกกันเลยค่ะ จะเป็นกันชนหน้าเราจะถอดกันชนเดิมออกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กของแบรนด์ Outlander เลยค่ะ เขาจะมีทางด้านล่างนี้นะที่เห็นสีแดงๆเนี่ยค่ะ เป็นตัวห่วงลากจูงค่ะ ใช้งานลากจูงได้เลยนะคะ และใต้แคร้งทางด้านล่างค่ะ ก็ยังเป็นของ Outlander ที่เป็นสีแดงตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันกระแทกด้วยสายลุยสายออฟโรดนะคะ ใส่แล้วดีเลยนะ ป้องกันการกระแทกค่ะ มีไฟ นะคะ เป็นไฟตัดหมอกกับเป็นตัวไฟสปอตไลท์ที่เป็น แอล อี ดี มาให้แบบนี้เลยค่ะ สว่างจ้ากันเลยทีเดียว มาดูทางด้านข้างกันต่อเลย ก่อนจะไปทางด้านข้างดูไฟ สวยๆของรุ่น Ranger กันก่อน ไฟรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ Daytime Running Light ที่เป็นตัวไฟ C-Clamp ค่ะ แอล อี ดี สีขาวมาให้ด้วยเลย และนัตตี้ยังติดตั้งเป็นข้อไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยนะคะ คิ้วล้อทางด้านข้างค่ะ เป็นคิ้วล้อแบบหมุดนะ ตัวหมุดสีเงินเงินเนี่ยค่ะจะเป็นหมุดหลอก การติดตั้งจะไม่ได้เจาะนะคะ ตัว body ของตัวรถเลย ติดตั้งด้วย primer ค่ะ แล้วก็ยิงซิลิโคนค่ะ เก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อกันน้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงาน ช่วงล่างของคันนี้ค่ะ จัดทรงยกสูง หนึ่ง นิ้วทั้งทางด้านหน้าและทางด้านท้ายก็กำลังพอดีนะคะ ไม่สูงจนเกินไปนะกำลังสวยกำลังเท่เลย แล้วก็รับกันกับยางที่นัตตี้เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ตัวยางจะเป็นยาง all terrain ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวยาง all terrain เนี่ยวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุย ข้อดีของเขาที่จะแตกต่างจากตัวยาง เอ็ม ที อะค่ะ ก็คือเวลาวิ่งทางเรียบเสียงเขาจะไม่ดังเหมือนตัวดอกยาง เอ็ม ที นะคะ ล้อแม็กค่ะจะเป็นของแบรนด์ Oasis เลยค่ะ Oasis เขาก็จะมีการรับประกันตัวงานด้วยนะ ลายล้อแม็กก็มีให้เลือกเยอะเลย ลายนี้จะเรียกว่าลาย มาเวลค่ะ สีดำเงานะคะ แล้วก็ขลิบด้วยสีแดงโดดเด่นแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ สติกเกอร์สาดโคลนนะคะ ทางด้านข้างของตัวรถ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นลายที่ติดตั้งแต่ทางด้านแก้มหน้าของตัวรถ ไปจนถึงทางด้านท้ายของตัวรถเลยค่ะ ก็ยังเป็นสีแดงแบบโดดเด่นกันไปเลยนะ ตัวลายสติกเกอร์นัตตี้มีลายให้เลือกค่ะ มากกว่า หนึ่งร้อย ลายเลยลูกค้าเลือกได้เลยนะ บางทีลูกค้าอาจจะชอบลายนี้ แต่อยากได้สีอื่นอันนี้ก็เปลี่ยนได้ด้วยเช่นกันค่ะ บางคันลูกค้าก็ติดเป็นสีเขียวไปเลยนะ บางคันก็เป็นสีส้มหรือสีน้ำเงินค่ะ เลือกได้เลยชอบสีไหน เบ้ารองมือเปิดค่ะ กับตัวข้อฝาถังน้ำมัน อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะนัตตี้ใส่ให้ด้วย คันนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส ที่เป็น สองพันยี่สิบห้า แล้ว แตกต่างจาก สองพันยี่สิบสี่ ยังไงนะคะ ตัวกระจกมองข้าง เขาจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวงานมาเป็นดำด้านให้แบบนี้เลย รวมไปถึงกับมือจับสีดำด้านด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ทางด้านในมีเบาะหนังมาให้ด้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวนัตตี้พาไปดูฝั่งคนขับนะคะ ราวหลังคาทางด้านบนสีดำด้านติดตั้งเพิ่มเติมให้ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนะคะ เวลาลูกค้าเอารถไปเข้าล้างคาแคร์ค่ะ บอกกับที่ร้านด้วยนะว่าราวหลังคาตัวนี้เราไม่สามารถโหนได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้เจาะนะคะ ตัวถังของตัวรถที่ติดตั้งเข้าไป คิ้วกันศาสตร์ค่ะ เป็นของศูนย์แท้นะคะ มีการรับประกันชิ้นงานด้วย มาดูบันไดทางด้านข้างกันค่ะ ก็ยังคงโดดเด่นที่สีดำและตกแต่งด้วยสีแดงของแบรนด์เดียวเลยที่มีค่ะ Twi และเขายังมีเป็นไฟ แอล อี ดี ช่วยส่องสว่างนะคะ ที่ตัวบันไดให้อีกด้วยค่ะ Roll bar เหล็กทางด้านบนค่ะ เป็นของแบรนด์เดียวกับกระจังกันชนไอตัวกันชนหน้าเลยนะ Outlander ค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้วย แล้วก็มีไฟส่องสว่างทางด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นัตตี้จะเรียกว่า roll bar เหล็กแขนยาวแบบท่อคู่นะ ใช้งานนะคะ ผูกรัดของกับเขาได้เลย แล้วก็การติดตั้งที่เห็นตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัวน็อตอะไม่ได้เจาะตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีนะคะตัวของรถ Ford อะค่ะเขาจะมีรูน็อตไว้ให้เลย ก็เราก็แค่เปิดออกนะคะ แล้วก็ขันน็อตใส่เข้าไปนะ ไม่ได้เจาะตัวรถค่ะนัตตี้รับประกันเลยรถลูกค้าไม่มีเสียหายแน่นอนนะ มาดูทางด้านท้ายกันต่อ ไฟท้าย Full แอล อี ดี เปลี่ยนให้ด้วยค่ะ ครอบฝาปิดกระบะท้าย Ford แบบเว้าโลโก้นะ ตัวงานมาเป็นสีดำด้าน ฟอนต์ Ford เป็นสีดำด้านตัดด้วยสีแดงค่ะ อะคริลิก Ranger ทางด้านท้ายตัวนูนนะคะ ก็สีแดง และกันชนท้ายเหล็กค่ะ ก็เป็นของแบรนด์ Outlander แต่จะเป็นรุ่น Matrix นะ ถ้ามองด้วยตาเปล่า ไม่ได้มาดูแบรนด์ใกล้ๆ จะเหมือนของ Hummer เลย แม้กระทั่งตัว roll bar เหล็กอะค่ะ ก็จะเหมือนของ Hummer เลยนะคะ คล้ายๆนะ แค่คล้ายๆนะ แต่จะไม่เหมือนนะ แบรนด์ก็จะแตกต่างกันค่ะ รุ่น Matrix เขาก็จะมีนะคะนี่เลยเป็นไฟ ตัวนี้จะเป็นไฟถอยที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มีประโยชน์นะกันชนท้ายที่ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดใส่เกียร์ถอยหลังภาพนะคะ ตัวกล้องที่อยู่กับโลโก้ท้ายจะเป็นภาพขึ้นที่หน้าจอส่วนกลางของตัวรถ และไฟถอยค่ะ ที่เป็นไฟ แอล อี ดี ที่อยู่กับกันชนก็จะติดด้วยทำให้ลูกค้าเห็นด้านท้ายนะคะ ได้อย่างชัดเจนเลย และคันนี้ใส่เป็นหัวบอลลากจูงมาให้ด้วยค่ะ รวมไปถึงมีห่วงแดงลากจูงด้วยนะ การใช้งานลากจูงของกันชนท้ายใช้งานได้เลยค่ะ เพราะว่าช่างเขาติดตั้งเข้าไปกับแชสซีของตัวรถเลย ส่วนทางด้านบนที่เห็นนะคะ เยอะๆตรงนี้เลยก็จะเป็นพวกกันชนหน้าบันไดกันชนท้ายของลูกค้าที่ถอดค่ะ ก็จะทำการคืนให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาดูทางด้านในกันดีกว่า สองพันยี่สิบห้า ทั้งทีทางด้านในก็ต้องเปลี่ยนด้วยค่ะ ทำเบาะหนังคือจากโรงงานมากับตัวรถเลยนะคะ เราไม่ต้องมาให้ทางร้านทำเหมือนตอน เอ็กซ์ แอล เอส สองพันยี่สิบสี่ แล้ว สีเบาะหนังนัตตี้จะบอกเลยค่ะว่าว่าเหมือนของรุ่นสปอร์ตเลยนะ สีดำแล้วก็เดินได้ด้วยสีเทาค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทางด้านหน้าพวงมาลัยเลย หน้าปัดแสดงผล ตัวนั้นจะแสดงผลการใช้งานของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนเกจ์น้ำมัน หน้าจอโซนกลางรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ จะมีขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเจ้า เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้ ถ้าชอบนะคะ แคปหน้าจอรีวิว แล้วทักหานัตตี้ได้เลย หรือถ้ายังไม่ชอบชุดแต่งแบบนี้นะคะ เลื่อนดูรีวิวนัตตี้ได้เลย มีรีวิวให้ลูกค้าเลือกจนตาลายเลยนัตตี้บอกเลยค่ะว่าตาลายแน่นอนเพราะเป็นร้อยคลิปเลยนะ ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มั่นใจได้ค่ะนัตตี้เป็นเซลล์ฟอร์ดมาแล้ว สิบ ปีนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของคุณภาพชุดแต่ง หรือการขายหรือลูกค้าอยากจะปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทักมาได้เลยนัตตี้สามารถตอบให้กับลูกค้าได้ทุกคำถามเลยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า จะเป็นรุ่นอะไรกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ